ประกันประวิงไม่ยอมจ่ายค่ะ คู่กรณีรับผิดหมดทุกอย่างแล้วจ้ะนั่นแหละ <laughs> บางทีเราก็พูดยากอะเนาะบางทีโดยเฉพาะกรณีรถยนต์นะคะ ประกันน่ะเขาจะเป็นแบบนี้ทุกคนคือเวลาชนกันโครม คนที่ทำประกันน่ะเหมือนสมมติครูดาทำประกันไว้เนี่ย ถ้าดูจากเหตุการณ์อะไรอย่างนี้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็รู้ว่าเราอะประมาทแล้วแหละเราผิดเราก็ยอมรับผิดแล้วนะตำรวจก็ชี้แล้วว่าเราผิด เพราะตำรวจอะดูจากเขาเรียกอะไรอะเขาสืบพยานหลักฐานดูจากกล้องวงจรปิดหรืออะไรก็ตามแต่ที่ตำรวจเขาทำการสืบทำการสอบสวนสืบสวนเนาะทีนี้เขาก็ชี้ว่าเราผิด เราก็ไม่ปฏิเสธอ่ะก็ยอมรับผิดนะคะ จากหลักฐานอะไรต่างๆ แต่นะคะ มันก็มีอีกที่บริษัทประกันเขาอาจจะไปเจอหลักฐานเขาอาจจะดูรูปการเขาอาจจะอะไรอ่ะเพราะอย่าลืมนะคะ เมื่อเราที่ทำประกันไว้อ่ะพอเราผิดปุ๊บคนที่จะมาจ่ายแทนเราก่อน step แรกเลย โดยเฉพาะถ้าเป็นเคสตุยหรือเคสอะไรที่จ่ายหนักๆอ่ะบริษัทประกันต้องจ่ายแทนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นบริษัทประกันมีหน้าที่เขาก็ต้องดูแล้วว่าเฮ้ยถ้ามันมีโอกาสหรือเขาเห็นแม้แค่เปอร์เซ็นต์2%หรือ5%ก็ตามที่เราก็ผิดนั่นแหละ อาจจะฝั่งคู่กรณีก็อาจจะมีส่วนร่วมในความผิดด้วยคุณเข้าใจความหมายครูดาไหมเขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยโอเค ลูกค้าเขาอะผิดนั่นแหละ แต่ว่าดูตามรูปการหรือเขาอาจจะไปเจอหลักฐาน หรือไปเจอหลักฐานเด็ดขึ้นมากล้องจากอีกฝ่ายหนึ่งมีรถอีกฝั่งหนึ่งจอด แล้วมีกล้องหน้ารถเขาเห็นในอีกมุมหนึ่งซึ่งตำรวจอาจจะยังไม่เห็นหรืออะไรก็ตามแต่ที่เขาพอจะมีหลักฐานมา แล้วก็เพื่อที่จะชี้ได้ว่าเฮ้ยอีกฝั่งหนึ่งรถอีกคันหนึ่งก็ประมาทเหมือนกันนะเขามีสิทธิ์บริษัทประกัน สมมติครูดา มีบริษัทประกันทำประกันเอาไว้ บริษัทประกันมีสิทธิ์ที่จะไม่ยอมรับคำตัดสินในชั้นพนักงานสอบสวนได้ เขาก็จะทำการมีหนังสือออกมาจากบริษัทประกันว่าไม่ยอมรับในส่วนของคำตัดสินของชั้นพนักงานสอบสวน ทีนี้ step ถัดไปเมื่อไม่ยอมรับปุ๊บพนักงานสอบสวนก็จะต้องส่งเรื่องต่อขึ้นสู่ชั้นศาลต่อ ทีนี้ก็จะไปสู้กันต่อ ชั้นศาลเขาก็จะทำการสืบพยานเขาจะสืบได้เยอะกว่า แล้วเขาจะวิเคราะห์ทีนี้ ถ้าผลออกมาทำไมบริษัทประกันถึงประวิงแล้วก็เลือกแบบนี้ถ้าผลออกมาหรือศาลหรือทางบริษัทประกันมีหลักฐานมากกว่านั้น มองมาในอีกมุมหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งมีส่วนของความประมาทด้วย การจ่ายของบริษัทประกัน จะถูกเขาเรียกอะไรอะจากที่ต้องจ่ายเต็มๆอะก็จะจ่ายน้อยลง ถูกไหมเพราะอีกฝ่ายหนึ่งอะคู่กรณีก็มีส่วนผิดเหมือนกัน ในส่วนของชั้นศาลน่ะจะสามารถท่านจะสามารถที่จะวิเคราะห์และตัดสินได้ว่าประมาทอะสมมติในคำว่าประมาททั้งสองฝ่าย ท่านจะสามารถตัดสินได้ว่าฝ่ายนี้กี่เปอร์เซ็นต์ประมาท70ฝ่ายนี้ประมาท30หรือประมาทเสมอกันจากการที่เขาเรียกว่าเรียกสืบพยานอะเรียกพยานขึ้นมา แล้วเอาหลักฐานมาโต้กันมาดูกันอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะ แต่ชั้นของพนักงานสอบสวนอย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ จะสามารถตัดสินออกมาได้ 3 แบบเท่านั้นคือ 1 ฝ่ายถูก 2 ฝ่ายผิด 3 ประมาททั้งสองฝ่าย ตัดสินได้แค่นั้น คือคำว่าประมาททั้งสองฝ่ายของชั้นพนักงานสอบสวนก็คือประมาทคู่ ไม่สามารถบอกได้ว่าคนนี้ 60 คนนี้ 40 คนนี้ 30 ไม่ได้ ชั้นพนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจในการที่จะไปวิเคราะห์ขนาดนั้น เพราะไม่ใช่ชั้นศาลแต่ตำรวจจะชี้ได้แค่นี้ว่าอุ้ยคนนี้ก็ประมาทคนนี้ก็ประมาทชี้ว่าประมาททั้งสองฝ่าย เมื่อประมาททั้งสองฝ่ายต่างฝ่ายต่างต้องดูแลตัวเอง ถ้าออกมาในรูปแบบนี้ปุ๊บบริษัทประกันก็เขาก็แค่ชดใช้ในส่วนของลูกค้าของเขาลูกค้าของเขารถพังไหมเขาก็ซ่อมรถให้ลูกค้าของเขาแค่นั้นเขาไม่ต้องไปชดใช้กับคู่กรณีอีกฝั่งหนึ่ง เคลียร์ไหมคะทุกคนเขามีสิทธิ์สู้ มันก็จะช้ามันก็จะปวดหัวมันก็จะแต่ส่วนของคนที่เขาชนน่ะเขาก็อยากจบไวๆเพราะเขารู้ว่าเขาทำประกันไว้แล้วบริษัทประกันจ่ายเขาก็เห็นใจคู่กรณีเหมือนกัน จ่ายก็จะแค่ที่จบแต่บางบริษัทประกันก็ยื้อ ก็นั่นแหละมันก็ต้องดูว่าเราไปเจอกับบริษัทประกันที่มีธรรมาภิบาลแค่ไหนและคนที่เขามาดิวคนที่เขามาเคี่ยวลากดินแค่ไหนสวัสดี